วันนี้วันสุดท้ายของซีซั่น39 ก็ขอเล่นส่งท้ายหน่อยแล้วกัน กับ skin ใหม่ของฟาโรห์วิงวอนจากห้วงลึกออกมาสักทีนะฟาโรห์เกือบจะได้ใช้บัตรปลดล็อกม่วงแล้ว เอาล่ะไปดูในเกมกันเลย 8คนใช่ไหม
มากกว่า มากกว่า
8 คน 8 2 10อะไรนะ8
สอง
2 16
อันนี้ยังไม่นับไอแบบ
ต้องมีอยู่ผัดตาข้านมีอยู่ผัดตาข้านเหมือนผัดตาข้านยิ่ง
ที่แบบอันนี้ยังไม่นับไอแบบ อะไรวะไอ controller ที่ในโทรศัพท์ที่ส่งไม่ได้อันนี้ยังไม่
โอ้ย
เอออุ้ยอุ้ย
หัวใจ ใกล้น้อยละ โอ้ยไอ้นักโต เอ้ยไม่ใช่
ไอ ไอตุ๊ด บักตุ๊ด
เป็นอะไรกู อ้าว
บักตุ๊ด
เอาไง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  โอ้ย ไม่ ปลาไอแพด ติดติ่ง ช่างมันก็ทำได้ก็พอแล้ว ใช่กดไม่ทัน น้องไอแพดแม่น โอ้ยตรงนี้มีห้องมีฟ้าทำไง
ว้ายตายแล้ว
อย่าทำเมียว
โอ้ย
ว้ายตายแล้ว
แล้วอ่ะ
เมียวกำลังประสบปัญหาช่วยเมียวด้วย ช่วยเมียวด้วยช่วยเมียวด้วยช่วยเมียวด้วย
มาทางนี้มาทาง
เมียวยังไม่ไปเลย
แมวน้อยมานี่เดี๋ยวนักข้าวจะไป
นักห้าว
ไม่ รู้สึก
ตัว
โอ้ยแต่เขาไม่เอาเราต้องมี ใจไม่เป็นไรค่ะ
เอาอ่ะ
เขาไม่เอาเราต้องมี
เครื่องกลางระวัง
โอ้เขาต้องมาละ
ไปซ้อมให้เดี๋ยวไปซ้อมให้เดี๋ยวไปซ้อมให้
หลัง
ว่าไงคะคุณเทียน
โอ้ หน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
ไหวปะ เดี๋ยวซ้อมเข้าภูผาให้
เอาเด็กเลยก็ได้
บิง
ไม่เลยรู้สึก เอาใครไม่เอาไปเอา ไอ้นี่มันวาย ขอบคุณมาได้ยาสอนยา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 
โอเค เออ
เอาไป
<coughs>
แล้วดิฉันเอาอะไรมา
ทำไมรู้สึกว่าตอนนี้ไม่ทุกคนดู UR หรือเป็นที่เน็ตฉันเนี่ย
ของก็เก้าก็เป็นของ
เหมือนที่ไหนอ่ะ
เที่ยวแกวิ่งมา
ไม่หนูค่ะ
เพราะว่าผมได้ยินเสียงทุกคนผมปกติมากเลย
อยู่ไหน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 
เออน่าจะเป็นที่เน็ตพี่แล้วแหละ
อยู่ไหนอยู่ไหนจะได้ฮิว
ไม่ทันแล้วพี่แปมพี่แปมพี่แปมมาพี่แปมแต่ไปแล้ว
เย้ แล้วพี่ก็กดหุ่นไม่ได้ เนี่ย แย่ เขามา ขอเรียกหน่อย
หมดสิ้นแล้วของเนี่ยเหลือแต่ธนูเหลือแต่ธนูคันเดียวแล้ว
เดี๋ยวกลับมาพร้อมกับแผลแป๊บนึง
เดี๋ยวกลับมาพร้อมกับแผลวอซัน
ช่วยแม่ ก็ไปช่วยบอกไว้เด้อ
ลืมวะนี่ ก็เสียเวลาไปอีกหนึ่งนะพ่อวัน
เกิดอะไรขึ้น ขอเพียหน่อย
มันทั้งที่รู้ว่าแบบมันทั้งที่รู้ว่ามันไอ้นี่มันจะโดนที่แบบทำเป็นปลาทูอ่ะมันก็ยังเดินต่อก็กาวแล้วมันก็หลุดแต่ก็แป๊บเดียวอ่ะ ก็ไม่ต้องกลัวนักธนูหรอกไอ้นี่มันหมุนใส่หน้าด้วยนะประเด็นอ่ะ
หมุนไหม
อะไร หมุนทำไม
เป็น
วอน What do you want?
ก็ได้เจ็บให้ผมนะครับผมอยาก
เจ็บให้ผม
ได้การสูง
เจ็บให้ผม ขอร้อง
ไม่มีโดนทุกคน
แย่หน่อย
นี่ไง
เออนั่นแหละ เอได้ละ จะได้กระทุนได้
หยุด
แต่ก็จะเดทแล้วเนี่ยไม่เหลือของแล้วโอ๊ย
อะไร
ทำไมเขาเปลี่ยนไปแล้วพี่เล็กไปเฉยเลย
พี่แป๊ะ
มันรู้ไงว่าน้องไม่ได้รับการฮิวไม่ได้
โอ้ยจะช่วยได้ไหมเนี่ย
มันจากทุกคนลงมา
ยิ่งไปในหมอนี่ด้วย
เอาพี่ออแกนไปไหน ไปไหนพี่ออแกนกลับมาก่อน
หายอยู่ไหน อันนี้
แล้วประเด็นคือ ไปได้ตั้นพี่มีสิทธิ์จะล้มได้100%
ใจเย็น
นี่ขอโทษกับพี่แจ๊ค พอดีหนูต้องการแผล ไอ้
พี่จง
แผล
พี่ว่าพี่ล้มได้เลยนะ
เอามือออกนิดนึงก็ยังได้
นี่ไง
เออ
นี่ไง บอกแล้ว
โอเค thank you
บอกแล้ว
thank you พี่ขอ
ไม่
แค่พี่ ได้พี่ก็สบายใจแล้ว
ไม่เป็นไร เอามาตบมือหน่อย
ไม่นะไม่ได้กด
นี่ไงบอกแล้วว่าพี่มีสิทธิ์จะล้มได้100% 100%ไหม
เพราะมันคือไอ้นอตุ้นไงพี่นอตุ้นไงพี่
ใช่มันคือตุ๊ด
ไปครับ
ตัวมันตัวมันตัวมันตัว ผมเจ็บอีกรอบไม่ได้แล้วไม่งั้นกดหุ่นก็ได้ผมต้องเหลือเบียดกดหุ่น
หลุมอยู่ร้านขายเนื้อนะพี่
เอา
ร้านขายเนื้อก็หมายถึงร้านขาย
เฮ้อ
ขอพี่
ของชำเกมอ่ะ
ขอพี่เสื้อหน่อย
เอา
ขอพี่ฮิวเสื้อหน่อย ไอวอนอัพ ไม่มีเราก็ขอแพ้หน่อย งานเราอยู่ไหนย้อน
ระวัง
ฮะแกโดนหลอก
เอิ่ม
มันโดนตุ๋นเรียบร้อยแล้วทุบโดนตุ๋นที่กำลัง
ฮะแกโดนหลอก
กำลัง
ไปตรงเครื่องด้านหน้าด้านหน้าภูผาพี่ปั่นทิ้งไว้ก่อนมาไปเล่น ไปกดเครื่องนั้นต่อเครื่องนั้นทำอยู่
โอ้มันโตน
แล้วเป็นเครื่องเส้นตนนะประเด็นนะ ว้าย ตัวแล้ว
มาแล้ว
เครื่องใหม่ใกล้
เครื่องในโรงมีเครื่องในโรงแรมอยู่เครื่องหนึ่งอะพี่
ก็เมื่อกี้พี่
ตอนนั้นห้องน้ำที่แปมไปครับ
ก็เมื่อกี้พี่ปั่นไว้ แล้วมันก็มา
เดี๋ยวพยายามแอบปั่นเครื่องเดิม
มาดิต่อยดิต่อย
โอ้
อ้าวชิป
ดิต่อยดิเอาไปต่อยนี่มันเหลี่ยม โอ้ย โอ้ยจริงดิแผลยังตกหัวอยู่
ไปเลย
ช่างมันช่างมัน หนูมีงานน้องได้ขีดเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังไปกำลังไป
แค่โดนขีดหนูมันย้ายไปอยู่ที่พี่เลโกะ
พี่ไม่ได้อยู่ในร่างวิญญาณแล้วนะบอกก่อน
โอเค อ้าว เหนื่อยเป็ดอ่ะ
กำลังไป
เครื่องกัน
มันบอดี้เฮลแมวหน่อย
80เท่าไหร่นะ
เซฟแมว
ช่วยมีงานด้วย
เพราะฉะนั้นฉันจะดูด
แฮชแท็กเอฟแมว
เครื่องนั้นไป
แค่เดียวแล้วเนาะเดียวแล้วเนาะ
go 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 go
โอ้ มีตั้งนานชั้นเดียวมันจะไหวไหมเนาะ
โอเคเรียบร้อย
มันต้องไหว
ไหวดิ มันบ่ได้
วิ่งมาแล้ว
มันบ่ได้เฝ้าเด้อ
เปิดเก่งไปเลย
รอไง
ไอ
ซุปเปอร์เอ็กซ์เพีย
อุ้ม
เยี่ยว
ซุปเปอร์เอ็กซ์
อ้าวอ้าวเมื่อกี้ไม่ได้ดู
อะไรพี่เอา
จ้างวันเถอะพี่ไม่ได้
ช่างมันช่างมันเดี๋ยว
ตี
ฮึบ
เออได้แหละพี่หนูรอด เออ อ่ะเป็นยืนรอด
ไปประตูไปประตูพี่มันจะไปประตูพี่อ่ะ
รู้มาแล้วหนูรู้
เฮ้ย
ประตูไม่เสียมานะ เอางั้นหนูเปิดประตูนี้แล้วกัน
ไปประตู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 
ไปประตูไปอีกฝั่งนึงเลย
เป็นฝั่งพี่แปมเนาะ
เออ
วิ่งอ้อมเลย
ทางฝั่งพี่แปม
อะไร
ออกแล้วให้พี่แปมลงหลุมที่ร้านขายเนื้อ
ได้ได้ได้
มันปาพี่เอกแล้ว
ทันไหม
ทัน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 
ไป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 
โอ้ยโอ้ยมาแล้วนี่ ไว้พี่
เย้
เมื่อกี้น้องเห็น
อุ้ย
เฮ้ยเรามีอีกา
อุ้ย
โอ้ย
จะบอกว่าเมื่อกี้น้อง เมื่อกี้มันบักเห็นไหมเทียนหัวล้านเก๋มาก
เหตุเกิดจากสั้นหลายใจอ่ะไม่เอาเทียนให้สุด